สวัสดีครับเราเล่นกับเกม ที ซี จี Card Shop Simulator ใน อี พี ที่ สิบ กันนะครับ วันนี้เราจะขยายร้านแล้วก็เพิ่มเพิ่มเพิ่มอะไรทุกอย่างที่มันเพิ่มได้นะ เรามีเงินอยู่ เก้าพัน กว่าบาท เรามาขยายก่อนที่จะเปิดร้านแล้วกัน อ่า ผมอยากลองซื้ออันเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวจะซื้ออันนี้อันหนึ่งนะ แล้วก็ซื้ออันนี้สองอันปึ๊บ อ่า เดี๋ยวจัดร้านก่อน แล้วค่อยเปิดอันเนี้ยคิดว่าจะเปิดวางไว้ เออไม่ใช่ เออ คิดว่าจะวางไว้อย่างนี้คู่กับตรงเคาน์เตอร์นี่นะ เดี๋ยวขยับก่อน อ่า โอเค อ่า เดี๋ยวนะ อันนี้ เปิด เดี๋ยวหมุนก่อน โอเคโอ้มันวางงั้นไม่ได้ มันไม่พอ ไม่เป็นไร โอเค ติดไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวต้องขยาย แต่อันเนี้ยใช้ยังไง เออ อันนี้ใช้ยังไงเชล อยู่ตรงกลางนี้เลยเหรอ แน่นจัง เดี๋ยวขยายหน่อยแล้วกัน แน่นแน่น เออ เดี๋ยวนะ แน่นจริงๆว่ะ เดี๋ยวขยายหน่อย ขยายหนึ่งที ขยายสองที อ่ะสองที โอเค เราเอาเชลไว้ฝั่งนี้ มันเอาไว้อะไรใส่อะไรวะ เดี๋ยวลอง เดี๋ยวเราค่อยลองใส่แล้วกัน เราเอาติดกำแพงก่อนเนาะ โอเค อ่า เดี๋ยวจัดผิดจัดผิด อ่า โอเค เราก็จะเอานี่ไว้ข้างหลัง จะได้มีทางเดินให้ลูกค้า โอเค ดีงาม อ่ะ เราก็ซื้อซองหน่อย เราต้องซื้อซองก่อนเนาะ เดี๋ยวไม่มีอะไรเปิด มาซองนี้มาเลยพี่ จัดมา สองซอง เออ แล้วก็เอานี้หนึ่ง นี่หนึ่ง ต้องเก็บตังค์ซื้อนี้ด้วยอ่ะสอง น่าจะพอแล้วนะ ไป ตั้ง ไป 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 ลุย เครื่องกรองเดี๋ยวค่อยซื้อแล้วกัน เดี๋ยวอาจจะซื้อสักพัก อ่า อุ้ย อ่าซองใหม่ ใกล้ฉัน ไป โอเค เดี๋ยวอันนั้นไว้ทำอะไร เดี๋ยวลองวางก่อน เราต้องจัดร้านนิดนึง โอเค เดี๋ยวขอลองวางหน่อย อันนี้ไว้ทำอะไร เอ้า หมดแล้วเหรอ อันนั้นไว้ทำอะไรวะ เดี๋ยว อันนี้คือไว้ทำอะไรอ่ะ โอ้ เดี๋ยวนะ ขอลองใส่ก่อน อ่า โอ้ อ่ะ อันนี้เลือกเองเหรอ ไหนดูสิ อ่า ลองใส่ โอเค สองใบ แล้วไงต่อ ก็คือเป็น donate card งี้เหรอ ไม่แน่ใจ เดี๋ยวลองวางไว้ก่อน ตั้งราคาก่อน โอเค เปิดร้านเลยไอ้หนุ่ม เราก็จัดร้านหน่อยนะ เราก็วาง มันดูสวยๆ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บอ่า โอเค สวัสดีครับผม อุ้ยชนขอโทษครับ มีอะไรแนะนำไหม โหแปดร้อย ตั้งไม่มีว่ะ ขอโทษด้วย อ่า เดี๋ยวเราขายกันต่อนะฮะ ปึ๊บปึ๊บ เออ สามร้อย คงต้องเกรดละมั้ง อ่ะ สามสิบกว่าก็ขายไปก่อนตอนนี้ เงินไม่มี ขายให้หมด ไม่รวยสักทีว่ะ จริงๆ เออ ไม่รวยจริง ไม่มีทีท่าว่าจะรวยเลย ขอลืมตั้งราคานี้ โอ้โห ประมาณนี้นะกัน อุ้ย มันเอาไปแล้วว่ะ นี่ สวัสดีครับ เอ อ่า ไม่เอาอ่ะ มันเทรดได้สี่สิบกว่า แต่ใบนี้ผมชอบใบนี้มากกว่านะ เก็บไปแล้วกันไม่แลก ขอโทษด้วยนะครับ เดี๋ยวขอเปิดการ์ดซองใหม่ก่อน ปับปับปับ อ่า เราไปเปิดนอกร้านกันดีกว่านะ ลุยเลย การ์ด มีอะไรน่าสนใจไหม ไป ลุย โคตรเกลือ เอิ่ม เกลือ เกลือ เกลือมาก แต่ไม่เป็นไร ร้านก็ ใหญ่ขึ้นแล้วนะ ก็ดีขึ้นนะ ถ้าถามผม ผมว่า เออ ก็จัดอะไรง่ายขึ้น เอ้ย ได้อยู่ ซองแรก ซองแรกที่ดี อ่า เป็นไงบ้าง อืม แต่ก็ เดี๋ยวนะ ถึงไหนแล้วเนี่ย เออ เปิดไปสามสี่ซองก็ยังไม่ค่อยได้อะไรตื่นเต้นเลยนะ เออ สวัสดีครับ พอดีผมไปเปิดการ์ดหาอะไรมาขายนะครับ อ่า หนุ่ม อืม ใบนี้เอาดีป่ะ ก็ดีนะ แต่เกรดแม่งไม่น่าคุ้มเลยว่ะ เอาจริง เอาไปก่อนแล้วกัน ปรับทัวร์นาเมนต์ก่อนนะฮะ เออ เดี๋ยวนะ สองร้อย อุ้ย เฮ้ย จัด Golden Star อันใหม่เลย confirm จ่ายหนี้กับจ่ายหนี้ไปก่อน เดี๋ยวค่าคนค่อยจ่ายนะครับ ไม่มีเงิน ช่วงนี้ช็อต โอเค เปิดต่อ ไปกันต่อนะ กับการ์ดที่เราจะเปิด เป็นไงบ้าง สถานการณ์ไม่ค่อยดีเลย แต่ไม่เป็นไร อืม เอ้ย การ์ดก็ไม่ค่อยดี เออ เดี๋ยวนะ เปิดดูต่อ โอ้ย อืม เอ้ย อุ้ย ใบไหนสองร้อยขายออก จริง แต่เดี๋ยวว่ากัน พอดีเกรดการ์ดเป็นหลายใบอยู่นะ แต่บางใบผมก็ขายขายไปแหละ เพราะว่าไม่มีเงินมาอัพร้านอะ ไม่งั้นร้านมันไม่ขยับเลยอะ อืม มันยังเหลืออีกเป็นแบบครึ่งทางอะ มันต้อง level shop ประมาณสามสี่เจ็ดสิบอะ นี่สามนี่สามห้า <laughs> อืม ก็นานอยู่อะ คนต้องแบบเปิดอย่างเดียว สวัสดีครับ ขอโทษที่ให้รอครับ พอดีผมไปดูของข้างนอกมา เอิ่ม ไม่เอาครับ รวยแล้วยิ่ง ไม่รวยหรอกผมก็ไม่เอา เปิดหลังร้าน อ่า โอ้โห การ์ด อ่า สงสัยต้องไปเปิดข้างนอกอ่ะ ไม่ค่อยดีเลย อืม โอ้โห การ์ดแบบซองใหม่ไม่ได้ช่วยผมเลย แต่ไม่เป็นไร ซองใหม่ก็แบบเหมือนจะช่วยนะ แต่ก็ไม่ได้ช่วยให้รวยเลย แต่ก็นะ ซองใหม่ยังไม่ใช่อ่ะ แต่ไม่เป็นไรเราก็ลุยๆกันไปเถอะอย่างนี้แหละ สวัสดีครับผม การใบละร้อย โอ้โห ร้อยแปดสิบป่ะเดี๋ยวไปเกต โอ้ การใหม่แม่งเท่จริงๆซองเปิดสักใบหนึ่ง สักซองหนึ่ง จะตั้งขายตัวไหนเนี่ย ไม่มีอะไรมาเลยเหรอ จริงดิ อืมไม่มาเลย ตั้งขาย ใบนี้ไม่ออกจริงวะ เดี๋ยวเอาเกรดการ์ดขายมั่งดีวะ เออ เอาใบหกนี่ขายแล้วกันเอาโกดใบนี้ขาย เป็นเจ็ดร้อย เอาโกดขายอีกใบอะ หมดตัวแล้วนะ โอ้ยสวัสดีครับผม เออเฮ้ยขายอย่างนี้เหรอ เอาดิ การ์ดโกดอะ สองร้อยเจ็ดสิบพออุ้ยเกินเกิน อ่าเดี๋ยวผมไปเกตเอา โอเค นี่ดูสิ ทำไมการ์ดมันแบบ มูบี้จัง การ์ดแม่งบูบี้มาก จริง เออ แต่ยังไม่สี่โมงเลยนะ ยังไม่สี่โมงเลย <laughs> สี่โมงอยู่เนี่ย <laughs> นึกว่าเล่นแบบไปไกลแล้วยังไม่ไกลเลย อืม อาจจะหาที่อุ้ยการ์ดสองพันกว่าขายออกแล้ว เฮ้ย มันก็ขยายอีกช่อง เดี๋ยวนะ เราอยากไอ้นี่เป็นโดเนท อันนี้เชล อืม เออ ยังไม่เอาดีกว่า ขยายร้านดีกว่า โอเค ขยายหน่อย ลืมเปิดไฟ สวัสดีครับ ขอโทษครับ ผมยังไม่เติมการ์ดเลย สวัสดีครับผม เอาไปทำอะไรวะเนี่ย ไม่เอาครับ เอาไปทำไม กว้างขึ้นเยอะเลย ซื้อ เอ้ย เราต้องซื้อการ์ดเพิ่มเนาะ เออ แพ็คแม่งสาม แพ็คนี่แม่งสามพันห้าเลยเหรอ เอาอันนี้มาก่อนไหม ซื้อ figure ดีกว่า เก้าร้อย พันสอง เออ แล้วก็ซื้อนี้ มาสอง ซื้อนี้มาสอง ซื้อนี้หนึ่ง โอเค พันหนึ่ง แล้วก็เราจะซื้ออันนี้ ซื้ออันนี้ เออ ซื้อของดี โอเค ซื้อนี้มา แล้วก็ซื้ออันนี้มาสอง โอเค เดี๋ยวต้องจ่ายตังค์ สวัสดีครับ โอกาสไม่เอาอะครับ มีแล้วค่ะ เอ้ย เรามาดูชีวิตกันดีกว่า โอ้ ใส่ได้แค่สามตัว ฮัลโหล จริงปะเนี่ย โอ้โห นานจริงๆ ไอ้ลูกกระจอก นานจริง มีตังก็ไม่ใช่ว่ามันจะพอใช้อะเนี่ย กล่องสวยสวยสวย เรียงดี หกโมงมันยังไม่ มันนานเหมือนกันนะช่วงนี้เวลาเนี่ย จริง นานมาก เออ เวลานานนาน เราก็ใส่ตรงนี้หน่อย ให้มันมีสีสันหน่อย โอเค เออเอ้คนนั้นมันจัด เราก็ตั้งราคาก่อน โอเค เอ้ย กำไรอีกสักนิดแล้วกัน นี้ซองเกรดพรีเมียม ตุ๊กตาน่ารัก โอ้เหม็น โอเค อุ๊ยการ์ดหมดแล้วเหรอ หนักหน่วงนะเนี่ย วันเดียวหนักหน่วงนะ ช่วงหลังเวลานี้หนักหน่วงมาก หนักหน่วงจริง ไม่เป็นไร หนักหน่วงจริงว่ะเวลา ขายการ์ดได้ก็ไม่ใช่ว่าจะทำให้รวยแล้วเนี่ยไอเกมเนี่ย เออเศร้าแท้ เป็นหนี้เป็นสินเยอะมากเลย เออ เออเราต้อง อืม เกรดการ์ดไม่มีดีๆเลยว่ะ เออ เออ เกรดการ์ดไม่ได้ช่วยอะไรผมรวยเลยเหรอเนี่ย เออเอาไงกับชีวิตดีวะเนี่ย มันก็ไม่ได้แพงมาก เออ นี่เหม็นอีก โอเค เปิดการ์ดสักหน่อย เปิดตรงนี้แล้วกัน ไม่แหลมเลยการ์ด ไม่มีเลยเหรอ เฮ้ย ไม่มีจริงเหรอ แบบการ์ดไม่อะไรโอเคเลยเหรอ เออ ขอดูหน่อย วันเดียวก็ล่อไปสิบกว่านาที <laughs> นานมากวันหนึ่งของเกม สวัสดีครับผมพอดีผมยุ่งยุ่งกับเกิดการ์ด เออ ไม่เอาครับ เออที่มันโล่งขึ้นเยอะเลย ลืมใส่ราคาตุ๊กตา อ่ะใส่แล้ว โอเคอยู่ร้าน ร้านเริ่มมินิมอลมินิใจ ปะ ลุยดิครับรออะไร มันต้องมาแล้วการ์ดอะ ไม่มีเลยเหรอให้หน่อยเหอะ เออ สวัสดีครับ มา แลกกัน โอ้สองร้อย โอ้ ไม่แลกครับ ปิดวันแล้วเว้ยหมดวันแล้วเว้ย น้ำหอมหมดอีก น้ำหอมหมด เอาอันนี้ไปอันหนึ่ง โอเค ไป จบวันสักที โอเค เรียบร้อย อ่า อันนี้ โอเค ไป โอ้โห ติดลบแปดพัน อ่า เดี๋ยววันนี้มา โอ้ย ของดีอะไรอ่ะ เฮ้ย ขอดูหน่อย ก่อนเปิดร้าน โอ้โห ต้องอย่างนี้สิ เดี๋ยวดูราคาหน่อยสิ ก่อนเปิดร้านนะ สามสิบ ร้อย แปดพันห้า โอ้โห โอเค แปดพันห้าแหละ แปดพันห้า เอาไปเลย เก้าพัน เออ พันหนึ่งขาย หาเงินเลี้ยงชีพ โอ้ย การแบบ ไม่รู้จะพูดไง เดี๋ยวนี้ระบายความในใจกับลูกน้องดีกว่า เฮ้ย เป็นไงบ้างวะ ช่วงนี้ขายไม่ค่อยดีเลยเหรอ เออ ลูกพี่ ก็ขายไม่ค่อยดีอ่ะ อย่าเพิ่งวอลไวผมดูผมนั่นดูเชลอยู่ เออ อย่าเพิ่งยุ่งดิ เออ ขอโทษครับ ขอโทษ ขอโทษ เจ้านายขอโทษ เออ เดี๋ยว เดี๋ยวให้งานเยอะๆ เดี๋ยวจะหาเงินให้นะ เออ รู้แล้วก็เดี๋ยวเดินอย่ายุ่งมึงจนดิ เดินตรวจตราอยู่ เอ๊ะ ตามอยู่นั่นแหละ ขอโทษครับ ผมเจ้าของนะ ไม่ใช่ลูกน้องเออมึงก็อย่า พี่อย่าตามผมที่ผมเช็คของ ขอโทษครับ ขอโทษครับ ไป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 เปิดร้านก็ได้ครับ ไอ้เหี้ย แม่ง ดุอีก เออ แล้วเราจ่ายค่านี่ก่อนแล้วกัน โอ้โห พันหก เอาจากไหนวะเนี่ย โอ้ การ์ดยังไม่มา โอ้ย การ์ดไม่มา เปิดเพิ่ม ซื้อ โอ้ อีเวนต์ ไม่ ไม่ใช่ ผิดผิด เราก็ซื้อการ์ดเพิ่มดิ ซองน้ำเงิน เอาไปสามซองเลย จบจบ ไป โอเค ไป ใส่ใส่เข้าไป เออ เรา สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมว่าไง มีอะไรให้ดู อยากแลกกับใบนี้เหรอ เรามีแล้วสองใบไม่เอาอ่ะ อืม ไป จัดไปพี่ โอ้โห โคตรเกลือ มีอะไรไหม มันต้องมาบ้างแหละ ปะโท เอ้ย ถอนหายใจแรงๆ ฮ่า ยังไงดีเนี่ย ไม่มีเลยมาเลยเหรอ เฮ้ย ไม่มาหน่อยเหรอ ไม่มาจริงเหรอ เออ ไม่มาก็ไม่มา นี่เปิด เปิดไปเยอะนะ เดี๋ยวเราต้องหาตังค์มาเปิดรัวๆ ได้ไม่ใช่ปัญหา เดี๋ยวเราหาตังค์เปิดรัวๆ ไม่มีเลยเหรอ เอิ่ม แต่ร้านก็กว้างขึ้นเยอะนะ จริงๆแล้วอ่ะ เดี๋ยวขอดูอะไรหน่อย แป๊บหนึ่ง โอ้ พันสามมันก็จะได้อันหนึ่ง เออ ก็โอเคนะในภาพรวม แต่ไม่ได้เติมของ เดี๋ยวเติมให้มันแน่นๆไปก่อนแล้วกัน อ่ะ เติม สองแพ็ค เติมเข้าไป เติมของ โอ้ การ์ด color แม่งแพงมากเลยอะ ซื้ออันนี้หนึ่ง ไม่พอแล้วอะ เออ อันนี้ออก อันนี้ออก เออ ไม่พอ เอาแค่นี้ก็ได้อะ ตังค์ไม่พอ อะไรครับ สวัสดีครับ ไม่มีตังค์ครับ ไม่มีตังค์ซื้อครับ ตอนนี้ขอจัดการร้านก่อนนะครับ น้อง เออเว้ย โอ้ ได้บล็อก ได้ของใหม่มา ตังค์ก็ไม่มี เออ สุดยอด ไปดูสิ เออ เอาก็ได้ใบเนี้ย เอา เจ็ดจุดห้า แล้วกัน ให้นิดหน่อย เออ เดี๋ยวตั้งราคาแฟมก่อน เอา ยี่สิบหก แล้วกัน เริ่มวุ่นใช่ไหม เออ อันนี้ขายไป อันนี้ขาย โอเคครับ ไปกันต่อ สวัสดีครับ เอาการอะไรมาขาย อ่ะ รับไปให้หมด ช่วงนี้เราต้องรับรับไปบ้างนะครับ อืม โอเคครับ ใน part นี้ก็จะประมาณนี้นะ เราขยายร้าน เราได้ซื้อการ์ดซองใหม่มา แต่ยังไม่ใช่ดวงของเรานะ แล้วก็เพิ่มเติมอะไรหลายๆอย่างของเล่นจุกจิกจุกจิกนะ พวกนี้เห็นปะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาต่อกันใน part หน้านะครับ สวัสดีครับ